สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทั้งทางใกล้ทางไกลต่างประเทศพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอันหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋าก่อนสิไปพบหวยลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าเนาะพี่ใจก็สิมาสรุปของวันที่สิบเจ็ดกันก่อนคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงคำ สื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะพี่น้อง มาเบิงมาส้มกันเนาะพี่น้องเออ พี่ใจก็ให้ตัวเด่นสองกับสามเนาะวิ่งรูดนะ กันหนึ่งพี่น้อง ผลที่ออกแปดแปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด ว่าสันเด้ เลขสี่ตัวเนาะเลขสี่ตัวก็ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดพี่น้อง สามตัวก็หกหนึ่งเจ็ดเนาะ สองตัวก็ศูนย์หกพี่น้องกับอ่าหนึ่งเจ็ดเนาะ บัดที่นี่แปดพี่น้องแปดตัวเด่นว่าแปดสามกับแปดไปอยู่ ทางพี่น้องสปป.ลาวเด้อถ้าผู้ใดจับแปดไปวิ่งไปรูดเนาะกันหนึ่ง กันหนึ่งมาออกตัวกันตรงๆเลยพี่น้องสามชุดเองที่พี่ใจจับให้เนาะ อันตัวเด่นบ่เข่าพี่น้องตัวเด่นบ่เข่าแต่ว่าต้องขอโทษขออภัยเนาะตัวเด่นเนาะ มาเข่าตัวกันเนาะพี่น้องจ๋า กันหนึ่ง สีแดงเธอเลยเขียนให้พี่นะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะกันหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดพี่น้อง ออกหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยจ้ะถ้าผู้ใดจับพี่ใจก็บอกว่าสูตรหนึ่งพี่ใจได้ สองหนึ่งไอ้สองสี่เจ็ดหนึ่งเนาะสูตรที่สองก็สามศูนย์สองหนึ่งคือมันชนกันนะพี่ใจก็เลยมั่นใจนึงว่าสองสิสิมานะมันชนกันเนาะ กะขอโทษขออภัยกับตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะกับตัวเด่นเนาะค่ะเนาะมันไปเขานี่ เขาเลขเบิ้ลพี่ใจก็เขียนไว้ให้เลขเบิ้ลแปดแปดเนี่ยไปเข้าทั้งอัน พี่น้องสปป.ลาวกูได้นี่แปดแปดนะพี่น้อง ว่าบ่เข้าก็ได้ก็เข้าอยู่นะจับให้แปดแปดเนาะ ถ้าผู้ใจผู้ใดเล่นเนาะถ้าพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวเล่นเนาะก็สิได้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันเห็นบ่สามหนึ่งแปดสามพี่ใจก็ต้องเอาคือกัน บัดนี้มาเข้าเจ็ดพี่น้องได้อยู่หนึ่งเจ็ดเนาะ ถ้าว่าบ่ได้กับพี่ใจก็ตกกันพี่ใจก็กันไปด้วยตัวละห้าบาทนะนะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งตัวกันนำแน่บางเทื่อเนาะ โอเคจ้าเว้าหลายยายห้าง เว้าหลายก็สิสั่งว่าโอ๊ยบัดยามเลขออกจังเว้า มันบ่แม่นจ้ะพี่น้องพี่ใจก็บอกว่าเป็นแนวทางเนาะให้พิจารณาเบิ่งเนาะพี่ใจก็สรรหาตัวเลขมาให้เนาะ สำหรับวันที่สิบเก้าลาวพัฒนาเด่นสองตัวบนล่างวิ่งรูดเด้อพี่น้องเอาไปวิ่งไปรูดจ้ะพี่น้อง งวดนี้พี่ใจก็เฮ็ดได้อัน เนี่ยเด้อสูตรหนึ่งเด้ออันนี้สิเขียนสิใจสิเขียนว่าจังซี่เนาะเพื่อพี่น้องสิเอาไปพิจารณาเบิ่ง มันได้สองกับสี่จ้ะพี่น้องอีกสูตรหนึ่งมันได้สามกับสอง อ่ะสามกับสองเด้อมันชนกันแบบใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ แล้วก็บัดนี้อีกอันนึงบัดนี้ คือว่าคือเฮ็ดหลายสูตรพี่ใจต้องเอาหลายสูตรมาผสมกันนะพี่น้อง สูตรสามนี่สิได้หา ได้หาตัวเดียวจ้ะ เวลาไปคูณลบบวกหารออกมาแล้วมันไปตรงข้างหลังนี่คือสาม คือสามกับสองพี่น้อง นะ ให้พี่น้องฟังเด้อจ้ะพี่น้องฟังเด้ฟังให้จบบ่แม่นเขามาเบิ่งเอามันเขียนอีหยังไว้สินะพี่น้อง อ่าให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเอาแต่ว่า ช่วงนี้นะทุกหวยทุกหุ้นพี่น้องทุกหวยทุกหุ้นสิเป็นเบิ้ล นะคะสิเป็นเบิ้ลทั้งนั้นเลยส่วนมากจะออกเลขเบิ้ล หกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดแปดยูสละ เออมีแต่เลขเบิ้ลเด้พี่น้องเด้อันนี้พี่ใจพูดให้ให้ให้พิจารณาเบิ่งเด้อว่ามันสิมาแนวใดเนาะ เออ สูตรแรกสูตรที่พี่ใจได้สองกับอันหกงวดที่แล้วนั่นนะได้สองกับสี่จ้ะ อ่าอีกสูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปดนะคือได้สามกับสองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวนี้คือพี่ใจเฮ็ดเป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบมามาสำหรับจับคู่เด้อผู้ใดสิจับในตารางเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่าอ่าบ่ได้เฮ็ดตารางให้ละบ่ว่าซั่นก็สิเลยลงตาราง บางคนก็สิว่าอ่าคือหลายอ้าวบ่หลายมันก็จับตัวบ่ถูกแล้วเนาะพี่น้อง แม่นบ่ บัดนี้อัน ตัวเด่นสุดคือสี่เด้อพี่น้องคือสี่กับสองพี่ใจหันมักสี่กับสอง แต่ว่าก็เลยบ่รู้ว่า ตัวใดพี่น้องมักกะฝากไว้พิจารณาอีกคลิปนึงเด้อจ้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภกับพี่ใจอีกนะ กับลาวพัฒนางวดวันที่สิบเก้านะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ